สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel mew nif นะคะ ก็อยู่กันในเกม ไลน์เพลย์ เหมือนเดิมเนาะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่หน้าไดของตัวหลักเรานั่นเอง เพราะว่าเราจะมาสอนทุกคน เล่นผจ.กันเนาะ ก็ ถ้าสอนไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็มาเม้นถามนอกรอบได้เนาะ เดี๋ยวก็จะพยายามมาตอบให้นะคะ โอเคเราจะขอ อนุญาตยกตัวอย่างเป็นโพสต์อวตารนี้นะคะ ก็ขออนุญาตเจ้าของอวตารด้วยเนาะ โอเคก็โพสต์เดี๋ยวเราจะมาอธิบายหลักการของผจ.กันก่อนนะคะ ว่าทำไมเล่นแล้วมันถึงได้ใจเยอะเนาะ ก็จะทำให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายมากขึ้นมั้งนะคะ โอเค ก็ หลักการนะคะก็คือ มันจะมีคนที่จัดผจ.นะคะ แล้วก็จะมีคนที่จอยก็คือคนที่มาเม้นพวกนี้เนาะ ก็คือ อันเนี้ยจะเป็น 6 ใจใน 1 วันนะคะ หลักการง่ายๆก็คือทุกคนน่ะจะต้องมีตัวแทน 6 ตัว หรือว่าทำยังไงก็ได้นะคะ ให้ตัวแทนแบบมี6ตัวคือจะลบ account หรือจะอะไรก็ได้เลยนะคะ ให้มันครบ 6 เนาะ แล้วก็ให้เราทุกคนเลยนะคะ ที่มีตัวแทนคนละ 6 ตัวเนี่ย เอาตัวแทนอะล็อกอินทุกตัวเลยนะคะ ตั้งแต่ตัวที่ 1 ยันตัวที่ 6 เนาะ แล้วก็มาไล่ส่งใจให้ทีละคนเลยนะคะ จนครบคนที่ 20 เนาะ พอเราทำแบบนี้ทุกคนอะก็เท่ากับว่าเราอะจะได้ใจจากการจอยผจ.นี้นะคะ ประมาณ 120 ใจเนาะ เพราะว่าคูณไปก็ 6 คูณกับ 20 นะคะ ก็ได้ประมาณ 120 ใจเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดความหมายของโพสต์ที่เขาโพสต์กันเลยนะคะ คือโพสต์นี้อ่ะเขาก็จะหมายถึงว่า 6 ใจก็คือ 6 ตัวแทนนั่นแหละเนาะ แล้วก็ 1D ก็คือ 1 วันนะคะ คือเราต้องส่งใจ 6 ใจภายใน 1 วันนั่นเอง 19 PP บวกมีก็หมายถึงว่า คนที่จะมาจอยนะคะ เราสามารถจอยได้ถึงแค่ 19 คนเนาะ ก็ถ้าเกินนี้เขาก็จะลบเราออกนะคะ แล้วก็บวกมีก็คือบวกผู้จัดนะคะ อีก 1 คน ก็คือรวมทั้งหมดอ่ะ จะเป็น 20 คนพอดีนะคะ เช็คโพสต์นี้ก็คือเราสามารถแบบพอตัวแทนเราส่งครบ 6 ตัวแล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถเช็คได้ที่โพสต์นี้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ อย่าเพิ่งงงเนาะ โอเค คนพูดก็จะงงแทนแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่แบบ อยากจ้างนะคะ เขาก็จะมีเขียนเอาไว้ตรงนี้เนาะว่าจ้างได้กี่คนนะคะ แล้วก็ค่าจ้างอันนี้นะคะ ก็ 2 บาทเนาะ ใครอยากจ้างก็โอนแล้วก็จ้างได้เลยนะคะ ก็คือแบบเราไม่ต้องส่งเองเนาะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ แค่มาเมนแล้วก็ดอกจันว่าจ้างแบบ โอ้ แบบคนแรกนะคะ แค่นี้เลย โอเค ก็ วิธีการจอยนะคะ ให้เราไปเม้นโพสต์เขาอย่างนี้เนาะ คือ อันนี้นะคะก็จะเป็นอันที่เราเม้นเนาะไออีโมจิ3ตัวแรกเนี่ยก็หมายถึงชื่อของตัวแทนเรานะคะ ก็คือชื่อตัวแทนเราอ่ะเป็นชื่อนี้เนาะ ส่วน TP ตัวข้างหลังนี้นะคะ จะหมายถึงว่าเมื่อแบบทุกคนอะมาจอยครบ 19 คนใช่ไหมรวมกับผู้จัดก็เป็น 20 คนอย่างเงี้ย คือเราอ่ะจะให้ผู้จัดอะไปเตือนเพื่อให้เราส่งผจที่ไหนนะคะ เราก็เลือกเป็น TP หมายถึง Trade Post เนาะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่า Trade Post คืออะไร แต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะเขียนว่า GB นะคะ ก็จะแปลว่า Guest Book เนาะ ก็คือเขาอาจจะไปแจ้งเราที่ Guest Book นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่า Guest Book คืออะไรนะคะ ส่วนบางคนที่ดอกจันว่าขอจออย่างเช่นเรานี่นะคะ ก็จะหมายถึงว่าแบบ ขอจอยกิจนี้ด้วยนะ เพราะว่าแบบ เจ้าของโพสต์อะเขาไม่ได้ไปเชิญเราที่ guest หรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราบังเอิญมาเห็นโพสต์เขาอย่างนี้เนาะ แล้วก็มาขอเขาจอยได้นะคะ โอเค เราจะมาสาธิตการส่งใจเลยเนาะ เพราะว่า เราเหลือตัวสุดท้ายพอดีนะคะ โอเค สมมติว่าอันนี้เราล็อกอินเข้าตัวแทนแล้วนะคะ <laughs> คือไม่ต้องสมมติก็ได้เนาะ มันคือเรื่องจริงอะโอเค ก็เราก็ติ๊กไปเลยนะคะ พยายามติ๊กให้มันเหมือนกันทุกตัวเนาะ สำหรับตัวแทนเรานะคะ คนที่ตรวจจะได้ไม่งง โอเค แล้วเราก็เริ่มส่งใจทีละคนเลยนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่มันส่งใกล้ๆเสร็จแล้วกันเนาะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะยาวเกินนะคะ ก็ตัดมาตอนส่งครบแล้วนะคะ เรียบร้อย ลืมส่งให้ตัวเอง <laughs> โอเค พอครบแล้ว เพชรมันก็จะเด้ง มันไม่เด้งอะทุกคน เราลืมส่งให้ใครไปหรือเปล่าวะ <laughs> โอเค ลืมส่งให้ผอจอนะคะ โอเค เพชรมันก็จะเด้งแบบนี้เนาะ ก็อันนี้นะคะ สมมุติว่าเราส่งครบ 6 ตัวแล้วนะคะ นั่นก็คือความจริง แต่ว่า <laughs> สมมุติทำไมงง ก็ส่งครบแล้วนะคะ เราก็มาไล่นับอีกรอบนึงเนาะ 1 2 3 4 5 6 โอเคนะคะ ครบแล้ว อย่าลืมนะคะ ที่สำคัญคือเราต้องติ๊กทุกตัวที่เราส่งใจให้แล้วเลยเนาะ ไม่งั้นเขาจะตรวจไม่ได้นะคะ โอเค พอเราเสร็จแล้วใช่ไหม เขาบอกให้เช็คได้ที่โพสต์นี้เลย แล้วก็ทำการเอาตัวแทนเราเนี่ยกดแท็กตัวหลักนะคะ แล้วก็ พิมพ์เป็นอีโมจิถูก อุ๊ย กดผิด <laughs> พิมพ์เป็นอีโมจิถูกต้องนะคะ หรือว่าพิมพ์คำว่าดันก็ได้เนาะ มันก็จะ เป็นการเสร็จสิ้นการส่งผจเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่เหลือเราก็รอให้คนอื่นนะส่งให้เราให้ครบเนาะ แค่นี้ก็จะได้ใจแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็มาเม้นถามได้นะคะ ถ้ารู้ก็จะมาตอบเนาะ แบบบางทีเล่นผจก็ยังเล่นแบบงงๆอยู่เลยนะคะ โอเค ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครอยากให้เรามาสอนอะไรอีกก็เม้นบอกกันได้เนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย